สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ค่ายรถยนต์จากแดนประดิบอย่าง Suzuki ได้เปิดตัวรถยนต์ Kei Car ขนาดเล็กทรงกล่องรุ่นใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมา ในชื่อรุ่น Spacia Base ซึ่งเป็นรถตู้ขนาดเล็กรุ่นใหม่ ที่รวบรวมความสามารถในการบรรทุกของรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เข้ากับความสะดวกสบายของรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และยังรวมไปถึงพื้นที่ว่างสำหรับการเล่นและการทำงานมาให้อีกด้วย โดยในด้านมิติตัวถังของ Spacia Base จะมีความยาว สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้ว สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Spacia Base จะมีไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กระจังหน้าขนาดใหญ่ ชวนให้นึกถึงรุ่นน้องอย่าง Spacia Custom รวมถึงขอบกระจังหน้าและกันชนหน้าที่ถูกทาด้วยสีดำ ทำให้รู้สึกถึงความหนักแน่นและงดงามมากขึ้น ส่วนการออกแบบด้านท้ายของตัวรถนั้นจะใช้พื้นฐานเดียวกับตระกูล Spacia รุ่นอื่นๆ โดยจะมีไฟท้ายแนวตั้ง และมีไฟถอยติดไว้ที่ด้านประตูท้าย พร้อมสัญลักษณ์ Base สีดำที่แปะไว้ที่ประตูหลัง พร้อมเสาอากาศบนหลังคา และยังเสริมด้วยราวหลังคาสีดำ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Spacia Base จะให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง โดยได้รับการออกแบบที่คำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยอย่างมาก โดยมาในโทนสีน้ำเงินเทา โดยเน้นที่แผงหน้าปัดและแผงคอนโซล เพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่ง พร้อมกล่องเก็บสัมภาระด้านหน้าอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถใช้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น การหลับนอนในรถ การทำงานระยะไกล และการจัดส่งของ เพราะในตัวรถนั้นจะมีความยาวอยู่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งสามารถนอนในรถได้ถึง สอง คนเลยทีเดียว ส่วนในด้านอุปกรณ์เพิ่มความสะดวกสบายของ Spacia Base ก็ถือว่าไม่ด้อยกว่ารถยนต์นั่งทั่วไปเช่นกัน โดย Suzuki ได้ติดตั้งระบบ Push Start และประตูบานเลื่อนแบบไฟฟ้า ที่ถูกติดตั้งไว้ด้านขวาของเบาะหลัง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกมาใช้ภายในตัวรถได้อีกด้วย ส่วนในด้านขุมพลังของ Spacia Base จะมีขุมพลังให้เลือก สอง รูปแบบ โดยรูปแบบแรกจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หกสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ต่อมาในรูปแบบที่ สอง จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี Mild Hybrid ที่ให้กำลังสูงสุด ห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที โดยทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี ส่วนในด้านอุปกรณ์ความปลอดภัยของ Spacia Base ก็ได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยด้านข้างเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย และติดตั้งระบบความปลอดภัย Suzuki Safety Support รวมถึงระบบเบรกลดความเสียหายจากการชน นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน สำหรับราคาจำหน่าย Suzuki Spacia Base ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่น โดยเปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนหกหมื่นหกพัน บาทครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่มีจำหน่ายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ